คิมบับคิง คิมบับสูตรเกาหลีแท้ๆโดยสะใภ้เกาหลี ไส้แน่น ข้าวน้อย รสชาติจะเป็นยังไงเราไปชิมกันเลย สวัสดีค่ะ Riztar Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ไปเดินเล่นที่ตึกสิงห์คอมเพล็กซ์มานะคะ เรานะคะก็เดินสำรวจนะคะ เดินไปเดินมานะคะ แล้วเราก็ไปเจอร้านนี้ค่ะ ร้านชื่อคิมบับคิงนะคะ เป็นร้านที่ขายคิมบับนะคะ เป็นคิมบับสูตร original จากสะใภ้เกาหลีนะคะ เราก็อุ๊ยน่าลองมากเลย เราก็ซื้อกลับบ้านมานะคะ เป็นรสนี่ค่ะ ไส้ทงคัตสึนะคะ ที่ร้านนะคะก็จะมีขายทั้งหมด 5 รสชาตินะคะ ทางร้านนะคะก็บอกว่ากินเย็นได้เลย เราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่ารสชาติเนี่ย original จากสะใภ้เกาหลีรสชาติจะเป็นยังไง เราไปลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ อันนี้นะคะคิมบับที่เราซื้อมานะคะ ก็เป็นไส้ทงคัตสึนะคะ ยังเย็นๆอยู่เลยอ่ะ แกะออกมาสิ ว้าว น่าทานมาก หอมมากเพื่อนๆ น่าทานมาก ทางร้านแนะนำให้กินกับ มายองเนสนะคะ ก็ใส่ลงไป นี่ก็เป็นมายองเนสนะคะ ก็จะทานคู่กับ คิมบับ เราก็แกะคิมบับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมาก นี่ กลิ่นหอมของงาค่ะ ของทงคัตสึแล้วก็ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ นี่ให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทางร้านนะคะบอกว่าทานแบบเย็นได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากอร่อยนะคะ ก็ให้กินกับน้ำสลัดหรือมายองเนสได้เลยนะคะ เราก็เทน้ำสลัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า ชิ้นใหญ่มากๆเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ เราจะชิมแบบเพียวๆก่อนนะคะ นี่ ชิมไปคำแรกนะคะ ก็คือกลิ่นหอมชีสขึ้นมานะคะ กลิ่นหอมงาขึ้นมา ทานแบบเพียวๆก็อร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทานกับน้ำสลัดดูนะคะ จิ้มกับน้ำสลัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมายองเนสนะคะ อยากบอกว่าอร่อยทั้งสองแบบเลยค่ะ กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะคะ จิ้มกับมายองเนสหรือน้ำสลัดนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบนึงอะค่ะ ก็แนะนำนะคะเพื่อนๆ ก็คือข้าวน้อยแล้วก็ไส้แน่นๆเลยค่ะ อันนี้เป็นทงคัตสึหมูนะคะ ก็ใส่กับน้ำสลัดซอสมายองเนส มาทานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อร่อยมากเพื่อนๆ กินแล้วหยุดไม่ได้ สำหรับร้าน kimbab คิงนะคะ ก็อยากบอกว่าอร่อยไส้แน่นนะคะ แล้วก็ ชิ้นใหญ่มากข้าวน้อยสุดยอดเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากลองชิมคิมบับคิงนะคะ ก็ไปที่ตึกสิงห์คอมเพล็กซ์ได้นะคะ มี Facebook Line นะคะ ก็ตามนี้ได้เลยค่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มีอาหารหรือว่าร้านอาหารแนะนำนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปเราได้เลยนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปกินไปช็อปหรือนำเสนอเรื่องราวอะไร ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Riztar Channel ด้วยค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย